เอาเราดีทุกคนด้วยนะวันนี้ผม LENTHAMAI เก่งแล้วนะครับอยู่ muyoug piece ต่อคลิปที่แล้วทุกคนได้ว่าเราจะอัดทีเดียว2คลิปเลยวันนี้นะครับนะ วันนี้จะมาสอนทำ Shadow Blade นะครับ <coughs> โอ้ยป่วย สอนทำ Shadow Blade นะครับแล้วก็ดาบแชง นะครับแล้วก็ส่วนของFreddy Fazbear นะครับนะว่าทำยังไงนะครับนะและหาของไงด้วยนะครับ Hidden Sticky เนี่ย เดี๋ยวสอนทำ Hidden Sticker ด้วยนะครับนะซึ่งเป็นอาวุธในส่วนของอันนี้นะมาอย่างแรกเรารีวิวกันก่อนนะครับนะ Shadow Blade ครับเป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะโกงแล้วก็หาไม่ยากมากนะครับ ก็คือประมาณหายากเพราะตอนนี้อีเวนต์หมดแล้วนะครับ skill Z ครับเป็นการปาดขึ้นดาบไปนะครับนะสำหรับ Shadow นี่ โดน2ตัวเลย นะส่วน skill X อะเหมือนเดิมครับเหมือนเป็นมันจะเป็น I am Atomic นะนี่เลย ก็คือระเบิดรอบเกือบรอบเกาะประมาณนี้วงก็ใหญ่อยู่นะครับนะประมาณนี้นะครับ พอๆกับดาบปลาฉลามเลยนะครับนะแต่ว่า อันเนี้ยจะไม่เก่งจะเก่งเหมือนจะเก่งน้อยกว่านิดนึงนะครับนะดาบปลาฉลามแม่งเก่งมากแรงเวอร์ นะฮะ อ่ะต่อไปฮะเป็นไฮดันฮิดันป่ะมันอ่านฮิดันหัวไฮเดนนี่เจริญฮิดันเลยดาบของเคียวของฮิดันนะ มี2 skill นะครับ skill Z เป็นในส่วนของการปล่อย skill ด้านหน้านะนี่ skill Z เป็นการปล่อยวงไฟออกไปนะ damage ไม่ได้แรงมากนะครับ นี่ส่วน X เนี่ย X นี่ดีก็คือ X สามารถปล่อยวาวมันนี้ได้นะ อ่ะก็คือรัวๆด้วย skill มันรัวด้วยนะเนี่ยกดไป ก็คือเป็นการปล่อยวงพื้นออกมานะครับนะสร้าง damage รัวๆนะครับนะเนี่ยเห็นปะ อยู่นานนะอยู่นานด้วยนะครับอยู่นานอยู่นานเอาเรื่องเลยนะครับนะสำหรับที่ดันนะครับนะ เอาละต่อไปนะครับเป็นในส่วนของเจ้า saber นะครับ saber เนี่ยเท่ค่อนข้างเท่เลยนะครับนะ saber จื๊บ saber สอง skill ครับ skill Z เป็นการปาดขึ้นดาบไปหน้าเหมือนกัน นะครับประมาณนี้ cooldown เร็ว saber คือ cooldown เร็วนะครับ ส่วน X ก็เป็นการปาดไม่ใช่ปาดเนี่ยเหมือนเป็นการปล่อย ฮาคิราชันนะครับนะในการสร้าง damage รอบวงเป็น AOE นะครับ cooldown เร็วนะครับนะ cooldown เร็ว cooldown เร็วเนี่ยเห็นไหมกดได้เรื่อยๆเลย นะครับ สำหรับใครที่เอาไว้ฟาร์มบอสอีเวนต์ได้เลยนะครับนะดีเลย ต่อไป Freddy Fazbear นะครับ Freddy Fazbear เนี่ยจะอยู่ตรงเกาะนู้น มีเกาะ Freddy Fazbear อยู่นะครับนะ อ่ะสำหรับ Freddy Fazbear นะครับนะมี2 skill ก็คือ skill Z เป็นการปล่อยหัวเฟรดดี้ไป นี่ ประมาณนี้แล้ว X ฮะเป็นการปล่อยเฟรดดี้เวอร์ชันบิ๊กเบิ้มเห็นตูด นั่นแหละประมาณนั้น Freddy Fazbear นะฮะ ประมาณนี้ เอาล่ะเรามาพูดถึงอาวุธที่ดันก่อนนะครับนะก็คืออาวุธนี้นะที่มันต้องใช้ orb red orb yellow หลายคนอาจจะไม่รู้นะว่า อันนี้หาไงพี่ วิธีหาอยู่ง่ายกว่าที่คิดอะดูนี่นะ ให้เราขึ้นบนยอดอ่ะมันแอบอยู่ตอนนั้นผมก็ยังไม่เห็นหรอกผมไปถามแอดมินมาเลยรู้นะว่าอยู่ไหนนี่ เลือด5ภาษีตีไปเนี่ยแล้วก็ drop แล้ว ใช่ฮะ drop ง่ายมากใช่ drop โคตรง่ายเลย เก็บด้วยขออนุญาตเก็บ อุ้ยใน orb red ด้วยอุ้ยเก็บเลยคุ้มตีเดียวคุ้มเลยก็มีโอกาส drop orb yellow 10% นะครับ orb red 15% ตัวนี้จะเกิดรอเกิดนะเดี๋ยวมีแจ้งเตือนเดี๋ยวมันก็เกิดนะครับนะมันเกิดไม่นานนะครับนะ อ่ะไปกันดีกว่าต่อไป ฮะจะเป็นในส่วนของเจ้าShadow นะครับอาวุธ Shadow เนี่ยจะ drop แค่บอสตัวเดียวคือบอส land นู้นนะครับ บอส island นู้นอ่ะ ให้เราวับเดินไปนะครับ ก็การ drop อยู่นี่เลยนะครับนะจะ drop ในส่วนของ orb Dark นะครับ orb Shadow 1% แล้วก็ Bat 1% orb Dark 1% นะครับนะ ก็นำให้หาเก็บไว้นะพวกนี้นะ ให้เราตีไปฮะนี่ เห็นปะ Shadow เกิดอ้อไม่โดน อ๋อมึงแรงอะไรมึงเนี่ย Freddy Fazbear กู นี่ บอกเลย Freddy Fazbear ที่โคตรแรงนะฮะอันนี้ orb bar ไม่เกี่ยวนะ นะก็มันจะเกิดประมาณทุกๆ5นาทีแล้วนะครับนะถ้าจะไม่ผิดนะฮะ สับShadow นะครับนะ ก็ให้เราตี Shadow ไปเรื่อยครับเพื่อหา orb Shadow Bat แล้วก็ orb Dark นะเพื่อเอาไปทำนะครับนะ ก็วิธีส่วนจุดทำนะจะอยู่นี่เลยอีเวนต์นะครับ ถ้าไม่ผิดมันใช้ดาบด้วยวะจำไม่ได้ แต่น่าใช้ orb Shadow กับ orb Dark เฉยๆนะครับนะ ถ้าใช้ผิดนะ ให้เราขึ้นไหมฮะปึ๊บ เนี่ยจะอยู่หลังคานี้เลยนะครับนะสับ Shadow นะเนี่ยใช้ส่วน orb Shadow แล้ว orb แล้วก็ Blade นะครับนะ ซับ Blade เนี่ยหาไงก็นี่ไง โทจิเลยฮะอีเวนต์ตีเลยนะครับนะปึ๊บ ก็มีมันจะมีโอกาส drop ของมันอยู่นะครับนะ1%นะครับนะซับ Blade ประมาณนี้นะครับ ต่อไปอีกอันหนึ่งอย่างที่บอก saber เนี่ยเป็นอาวุธที่ทำง่ายแล้วก็เก่ง อ่ะผมบอกเลย saber นี่เก่งทำง่ายและเก่ง ทำไม่ยากสามารถ auto click AFK ได้นะไม่นานหรอกก็ได้ อ่ะซับ saber นะจะทำตรงนี้เลยนะครับจะเป็นบอสต้นไม้นะครับอยู่นี้นะ Grass Man นะครับนะนี่จะทำเป็นส่วนของRed Book 1% Red Hair 10%นะครับให้เราทำการ ตีบอสไปเลยนะครับนะจะมีการ drop อยู่นะครับ ก็เนี่ยตีไป ตีเป้ง ก็สามารถ AFK ได้นะถ้าใครมี หอกกับ spear อย่างที่บอกครับ spear 15,000เนี่ยสามารถ AFK กด Z ได้กด X ได้นะครับตีไปเงี้ย AFK ไปเรื่อยนะครับนะเพื่อหานะครับนะเนี่ย Fireman เกิดแล้ว ประมาณนี้อ่ะสามอาวุธได้ปะเหลืออาวุธสุดท้ายครับ Freddy Fazbear Freddy Fazbear เนี่ยจะอยู่ตรงเกาะนู้นให้เราไปก่อน Freddy Fazbear เนี่ยใช้ของเยอะค่อนข้างเยอะเลยนะ ค่อนข้างเยอะเลย เฟรดดี้เนี่ย ให้เรา ปรับเดิมไหม จะมี Freddy Hat นะครับ ซึ่งจะอยู่ drop ตรงนี้นะครับ โอกาส drop เยอะมาก 90% นะครับ ก็แค่ตีไป เอง ไม่ได้ละนะ drop ง่ายมากนะทุกคน ก็ในส่วนของเนี้ยจะใช้ในส่วนของของเยอะมากนะฮะ Orb Brown Orb Yellow Blade Blue Blade นะฮะ ไอ้ Blade อะไม่เท่าไหร่ฮะ แล้วก็ Orb Brown ไม่เท่าไหร่ เอ้ยอีกอันหนึ่งไปแล้วใช่ไหมพี่มันเป็นในส่วนของอะไรวะ Blue Blade ปะ ไอ้ Blue Blade เนี่ยปัญหา นะเนี่ย มันมีส่วนของ Freddy Hat Orb Brown หาง่าย ก็คือเกาะเหมืองแร่นะครับ ที่ผมเคยไปมาแล้วเนอะ ดูคลิปที่แล้วได้ทุกคน Orb Yellow เกาะแรกง่ายๆ Blade เกาะอีเวนต์ง่ายๆ Blue Blade เนี่ยปัญหานะครับถามว่า Blue Blade ทำไมปัญหาดูนี่นะ ซับ Blue Blade นะครับจะอยู่ตรงนี้เลยเกาะแรกเหมือนกันนะครับนะเกาะแรกเหมือนกัน นะฮะ แต่ rate drop มานี่สิปัญหาเลยนะ Blue Blade นะครับ rate drop ก็คือ 5% นะครับแล้วก็ Black Blade ด้วย 5% นะครับนะ Black Blade เนี่ยผมยังไม่รู้ทำอะไรได้ นะฮะ เพราะแต่ละอันมันก็ไม่ใช่ Black Blade อะ Diamond Blade จะไม่ได้อยู่ไหน นะฮะ เนี่ยปัญหาคือขี้โตเนี่ยแหละครับ นะ ก็คือมันจะเกิดก็เกิดนานอยู่นะ ประมาณ 5-10 นาทีนะครับนะแล้วก็เราต้องทำการตีหานะครับ Blue Blade นะครับเพื่อทำ Freddy Fazbear ก็ตีเลยครับ ตอนนั้นเหมือนผม เคยลองมาตีอยู่ประมาณ5รอบปะแล้วก็แจก orb ไปอันหนึ่ง ไปตีเซิร์ฟรวมนะครับนะแล้วก็ได้มาอันหนึ่งนะเลยแจกไปในเซิร์ฟรวมไปอันหนึ่งนะ Blue Blade นะครับประมาณนี้นะทุกคน ก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะสำหรับวิธีการทำ Freddy Fazbear Saber Shadow Blade นะฮะแล้วก็เคียวฮิดันนะครับนะก็สำหรับนี้ขอตัวลาก่อนทุกคนเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายจ้า บาย